หนุ่มปู่จ๋านเปิดสเตตัสย้อนหลังจาก สิบ ปีค่ะแหมต้องบอกว่าหลายคนต้องรู้จักเขานะคะ เจ้าบทบาทที่เป็นอีกหนึ่งคนที่เหมือนจะทำตัวชิวๆนะคะ แต่บทเพลงแต่ละเพลงนั้นเป็นที่รู้จักกันอย่างมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นตาบธุลีดิน สะพานไม้ไผ่ และรักนิรันดร์กาล แน่นอนค่ะว่ารักนักร้องคนนี้เนี่ยมีการสู้ชีวิตมามากมายกว่าจะเจอตามความฝันของตัวเองได้นะคะ กว่าจะก้าวมาเป็นปู่จ๋านจากเป็นเด็กเกเร ก่อนอื่นก็คือมาก่อนเรียนเนี่ยคือก่อนหน้าไปมีเรื่องเคยมีเรื่องมีราวค่ะ เกเรเรียนไม่จบไปตบไปอะไรกับเขามากมาย ส่วนแรงบันดาลใจต่างๆก็มาจากเพลงดาติม ก่อนที่จะเริ่มทำเพลงตาบธุลีดินที่โด่งดัง ล่าสุดปู่จ๋านได้แชร์สเตตัส เฟซบุ๊ก โพสต์เมื่อ สิบ ปีก่อน ขณะที่เป็นช่างแอร์พร้อมระบุว่า สิบ ปีที่แล้วชีวิตไม่ได้ง่าย แต่ก็ไม่ได้ยาก ถือได้ว่าชีวิตของปู่จ๋านนั้นมาไกลพอสมควรค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนที่สุดยอดมากๆค่ะ